คุณเคยสงสัยไหมฮะว่า Sunroof กับ Moonroof มันขับไม่ได้ นะครับ เพราะมันร้อน สวัสดีครับ อ้น พี วาย เค ครับผม คุณเคยสงสัยไหมฮะว่า Sunroof กับ Moonroof มันมีความแตกต่างกันยังไง นะครับผม เดี๋ยววันนี้อ้นจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่า Sunroof กับ Moonroof เนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ เอาแบบละเอียดเลย เรามาเริ่มกันจากเรื่อง Sunroof นะครับผม Sunroof เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เป็นนวัตกรรม ที่เริ่มทำขึ้นมานะครับ ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เราจะเห็นว่าบนเพดานหลังคาจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ นะครับ ซึ่งสามารถ เปิดออกได้ จะเปิดโดยมือหรือเปิดโดยระบบไฟฟ้าก็ได้นะครับผม สี Sunroof เนี่ยจะเป็นสีตัวเดียวกับสีตัวรถ สีตัวสีตัวเดียวกันเลยครับผม นะครับ สามารถที่จะเลื่อนมุงเลื่อนมือได้ เปิดเพื่อรับอากาศเข้ามานะครับ แต่พอเวลาปิดแล้วเนี่ย แสงจะไม่สามารถลงมาได้ นะครับ แสงในภายนอกเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว นั่นคือ Sunroof แล้วก็ต่อมาเนี่ยในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ บริษัท American Sunroof เนี่ย เขาก็ได้มาพัฒนา มาพัฒนา Sunroof เนี่ยต่อยอดขึ้นมา เพื่อให้มันสามารถที่จะใช้งานได้ หลากหลาย เลยเปลี่ยนมาเป็น Moonroof นะครับ บางทีเปลี่ยนเป็นชื่อเรียกว่า Moonroof Moonroof คือลักษณะเหมือนเป็นกระจก นะครับ เป็นกระจกแบบนี้เราเหมือนทุกวันเนี้ยที่เราเห็นกันเนี่ยเป็นกระจก แสงสามารถเข้ามาได้ สามารถเปิดได้เหมือน Sunroof นะครับ คุณประโยชน์ได้สองลักษณะ ได้ทั้งแสงด้วย ได้ทั้งอากาศภายนอกด้วย นะครับ เป็นวิวัฒนาการที่ได้มาพัฒนาหลังปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มาแล้ว นะครับ ความต่างอยู่แค่นี้เอง นะครับ แค่นี้เองจริงๆ และปัจจุบันนี้นะฮะ เราจะเห็นรถหลายๆรุ่นเนี่ยที่ดีไซน์ Sunroof และ Moonroof นี่ออกมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่ เพื่อแค่ความเท่นะฮะ คือเท่เนี่ยแน่นอนละ มันเท่แน่ๆ แต่สุดท้ายแล้วมันยังตอบโจทย์เรื่องของ การเปิด การใช้งานนะครับ เวลาเราอากาศมันดีๆอย่างเงี้ย ในบางอารมณ์เวลาเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเปิด Sunroof หรือ Moonroof นี้ได้นะครับ เพื่อให้อากาศมัน flow เข้ามา หลายทริปครับผม เวลาผมไปเที่ยวเขาใหญ่นะ ผมยกตัวอย่าง ขึ้นขับรถเขาใหญ่เนี่ย อากาศดีๆ ผมก็จะเปิดกระจกสี่บาน แล้วก็เปิด Sunroof Moonroof เพื่อรับอากาศ นะครับ โอ้ อากาศดีชิลเหมือนรถเปิดประทุนเลยครับผม เพราะรถเปิดประทุนในเมืองไทยมันไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ เพราะมันเปิดได้แค่ช่วงไม่กี่เดือน และ สภาวะอากาศของบ้านเราเนี่ย รถเปิดประทุนเนี่ย เอามาขับปกติ มันขับไม่ได้ นะครับ เพราะมันร้อน ผ้าใบเนี่ย มันเก็บความร้อน มันไม่สามารถกันความร้อนได้ดีนะครับ รถเปิดประทุนเนี่ย มันเหมาะกับการใช้ในต่างประเทศ ที่มันมีแดดไม่ไม่เยอะ แล้วก็อากาศก็ไม่ร้อนเหมือนบ้านเรา ฝากด้วยครับ ความรู้เก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ ของ Sunroof และ Moonroof ประวัติความเป็นไปเป็นมา มันเป็นยังไง ทุกคนจะได้ไม่มีข้อสงสัยกันละ เรื่องนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะพยายามผลิต อี พี ดีๆออกมานะครับ ที่มันเกี่ยวกับ ประสบการณ์ในการที่ผมทำรถยนต์มือสองตลอด ยี่สิบ ปี ให้ท่านท่านผู้ชมฟัง ให้ท่านท่านผู้ชมดูอย่างต่อเนื่อง นะครับผม ใน อี พี นี้ขอบคุณมากนะครับผม อ้น พี วาย เค ครับผม